ก็ด้วยความที่เป็นแม่บ้านนะคะ วันๆก็จะวุ่นอยู่กับการเตรียมทำกับข้าว ไหนจะเตรียมวัตถุดิบไม่ว่าจะเป็นผักเนื้อสัตว์นะคะ แล้วก็ลงมือทำแต่ละเมนูเอง ถึงจะเหนื่อยแต่ก็สนุกดีค่ะ แต่แวร์นะคะจะมีปัญหาอยู่เรื่องเดียวนะคะ ก็คือกลิ่นของวัตถุดิบติดมือค่ะ แม่บ้านหลายคนก็คงเจอปัญหาเดียวกัน แต่ตอนนี้นะคะแวร์หมดกังวลแล้วค่ะ ตั้งแต่ที่แวร์ได้เจอก้อนนี้ค่ะ แบลงซ์สบู่ไร้กลิ่นค่ะ แวร์จะใช้ทำความสะอาดมือก่อนเตรียมวัตถุดิบนะคะ เพื่อให้มั่นใจว่าจะไม่มีสิ่งปนเปื้อน หรือว่ามีกลิ่นไม่พึงประสงค์นะคะ ปะปนไประหว่างการทำอาหารค่ะ ด้วยสารสกัดจากชาโคล ลูกพลับญี่ปุ่น ข้าวหอมมะลิ สครับเกลือแล้วก็น้ำตาลนะคะ ที่จะมาช่วยสลายกลิ่นคราบมัน และดูแลผิวได้ในก้อนเดียวค่ะ น้องเขาไม่มีกลิ่นและก็ไม่มีน้ำหอมนะคะ อ่อนโยนต่อผิวเราเลยค่ะ หลังจากทำอาหารเสร็จนะคะ แวร์ก็จะใช้สบู่แบลงซ์นะคะ มาล้างทำความสะอาดสิ่งสกปรกค่ะ ล้างพวกกลิ่นแล้วก็คราบมันที่ติดมืออีกครั้งหนึ่งค่ะ แบลงซ์สบู่ไร้กลิ่นนะคะ มาในถุงซิปล็อกพกพาสะดวกค่ะ ใครที่เป็นสายเที่ยวหรือว่าแคมปิ้งนะคะ สามารถพกพาได้เลยนะคะ ส่วนใครนะคะที่เป็นแม่บ้านนะคะ แวร์ขอแนะนำเลยนะคะ ว่าให้มีก้อนนี้ติดครัวเลยค่ะ พิกัดตามที่แจ้งข้างล่างเลยนะ